ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและ Pick a card ของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย ห้ากองด้วยกัน และหัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง มีใครกันนะที่เขาแอบชอบแอบถูกใจหรือว่าแอบสนใจในตัวคุณอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกกองไพ่นี้นะคะ เราอาจจะต้องมาบอกข่าวดีกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Bird Eye View ของเรานะคะ มีการ collab ค่ะ เพื่อทำ wallpaper นะคะกับทาง MU for You นะคะ และในเรื่องของการออกแบบเนี่ยตัวนกนะคะ ช่อง Bird Eye View เนี่ยเราได้ออกแบบในส่วนของไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็มีนักพยากรณ์อีกสองท่านที่ออกแบบในส่วนของตัวเลขนะคะ แล้วก็ศาสตร์ฮวงจุ้ยนั่นเองโดยรูปแบบนะคะจะมีสองรูปแบบให้เลือกสรรกันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเรียบหรูนะคะ แล้วก็แบบอลังการสำหรับใครที่ชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยเนาะถ้าซื้อสองแบบนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าซื้อแบบเดียวก็ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทักไปได้นะคะที่ inbox นะคะ ไลน์ at muforyou หรือว่าจะเป็นลิงก์ที่นกทิ้งไว้ให้ด้านล่างใน description box นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูกันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ามีทั้งในเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ ให้ทุกคนได้ไปเสริมดวงกันในช่วงนี้นะคะ โอเค กองไพ่ในวันนี้ที่มีกันทั้งหมด ห้ากองนะคะ ทุกคนต้องทำจิตให้โล่งไม่ต้องนึกถึงใครนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันมาฟังคำทำนายกันว่าใครที่เขาแอบชอบแอบปลื้มแอบถูกใจหรือว่าสนใจในตัวคุณอยู่ไปลุยกันได้เลยค่ะ
มีกันทั้งหมด ห้ากอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นกองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุด เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยครับ
ค่ะเรามาเริ่มกันอุ๊ยตื่นเต้นอ่ะนกก็อยากรู้เหมือนกันคือตอนนี้นกยังไม่ได้เปิดอะไรเลยทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะเรามาดูกันซิว่าคนที่เขาแอบชอบหรือว่าแอบถูกใจหรือแอบสนใจคุณเนี่ยนะคะเขา คือใคร นกว่าคนคนนี้เขารู้จักคุณจากบุคคลที่สามที่แนะนำให้ได้รู้จักกันมันเป็นไพ่สามเหรียญทุกคนนะคะแล้วก็เป็นไพ่แบบลักษณะของการแบบแนะนำมาเป็นลักษณะของเพื่อนของเพื่อนหรือบุคคลที่แนะนำต่อมาจากบุคคลอื่นๆอีกที อืมไพ่ขึ้นสองดาบนกคิดว่าคุณน่าจะไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาชอบคุณหรือว่าถูกใจคุณด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาดูเป็นคนที่แบบก็ happy กับชีวิตเขาดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าหาคุณเยอะมากมายขนาดนั้นแต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบถูกใจแล้วก็สนใจในตัวคุณ เขาเป็นคนนิสัยประมาณไหนคะ จริงๆแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรเร็วตัดสินใจอะไรไวมากๆเลยนะคะสองคทามัน reverse เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ take action น่ะในชีวิตอาจจะเป็นคนที่ workaholic จริงจังในเรื่องของการงาน จริงจังในเรื่องของการเงิน ไพ่นกขึ้นธาตุไฟชัดมากพวกชาวเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนที่รักแล้วก็โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวของเขาเป็นอย่างมากนะคะ แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยวางแผนอนาคตในชีวิตสักเท่าไหร่นะ คือเป็นคนที่เน้นแบบโฟกัสกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย หรือเน้นปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงชอบคุณนะคะ จริงๆอ่ะคุณไม่ได้เป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคเขานะ แต่ว่านกว่าสาเหตุที่เขาชอบ แล้วก็ถูกใจ แล้วก็สนใจในตัวคุณ มันเป็นลักษณะของ บุคลิกบางอย่างในตัวคุณน่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเวลาเจอกันน่ะคุณดูน่าค้นหาหรือคุณดูแบบเขาอยากจะรู้ว่าเอ้ยจริงๆคุณเป็นคนยังไงกันแน่คุณอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเยอะพูดแยะหรืออาจอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เข้าหาใครได้แบบทุกคนอาจจะไม่ได้เปิดเผยชีวิตตัวเองทั้งหมดมันก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบหลายๆครั้งเขาดูคุณไม่ออกอ่ะ มันมีความมีเสน่ห์บางอย่างที่เขารู้สึกว่าอืมคนนี้ดูน่าค้นหาจังเลยดูอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่บุคลิกยังไงกันแน่อืมไพ่มันขึ้นว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้แสดงบุคลิกภาพทั้งหมดของตัวเองออกมามันก็เลยทำให้คุณดูแบบ ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาในสายตาเขาทีนี้มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรไหมนะคะในอนาคตกับความสัมพันธ์นี้ เก้าคทา reverse Judgment reverse King ถือคทา reverse Queen of Cup รู้ว่าเขาไม่ทำอะไร มันเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสหรือว่ามีเหตุหรือมีบรรยากาศอะไรได้คุณได้เจอกับเขา เขาก็จะพูดคุยเขาก็จะสื่อสารกับคุณ แต่ว่าถ้าจะให้เขา take action เร็วๆเนี้ยนกว่าเขายังไม่พร้อมเขามีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัส อย่างเช่นเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคงหลายๆอย่างในชีวิต แต่คุณจะเห็นว่าเขามาส่องอะหรือมาส่องมาจับตาดูมาอยากรู้อาจจะดูคุณผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะส่องคุณเป็นประจำอะไรเงี้ยเขาอยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไง หรือคุณเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนคนนี้เอาจริงๆนะว่าเขาจะไม่จีบคุณผ่านโลกออนไลน์หรอก เขาจะแบบถ้าคุณได้เจอกันหรือคุณมีเหตุให้ได้เจอกันเขาอาจจะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาสื่อสารกับคุณมากขึ้น แต่นกว่าคนคนนี้เขาจะแบบไม่ได้แสดงตัวออกมาในชีวิตคุณแบบเยอะหรือว่ามากมายขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเขาเป็นคนยังไงเพิ่มเติม เนี่ยเอาจริงๆนะว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนคิดอะไรต่างนะหรือเป็นคนที่แปลกทำอะไรไม่เหมือนกับคนอื่น หรือมีแนวทางในชีวิตที่ไม่ค่อยเหมือนกับใครสักเท่าไหร่ แต่เขาเป็นคนรักความแฟร์รักความเท่าเทียมรักความยุติธรรมในชีวิตอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญคนคนนี้ เขามีความน่ารักนะคะ มีความแบบ มีความจิตใจดีอะนกว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยคิดไม่ดีกับใคร หรือว่าไม่เคยคิด toxic กับใคร ทีนี้เรามาดูกันไพ่ romance ขอใบหนึ่ง Codependency นกบอกแล้วว่าคนคนนี้เขายังยึดติดกับบางอย่างอยู่ หรือว่ายังมีบางอย่างที่เขาโฟกัสอยู่ มันก็เลยทำให้เขาอะไม่พร้อมที่จะ take action หรือไม่พร้อมที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือเดินหน้าเข้าหาคุณ แต่นกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่แอบชอบ แอบปลื้ม หรือว่าแอบสนใจในตัวคุณอยู่ เนี่ยไพ่มันขึ้นว่าเขายังไม่พร้อมให้ความมั่นคงกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีพันธนาการกับใคร น่าจะเป็นคนโสดแหละ หรือเป็นคนที่รักอิสระในชีวิตมากๆนะคะ เนี่ยดูดิ ถ้าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณแบบส่วนตัว เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะ คือเขาจะจับตาดูคุณ หรือว่าสังเกตดูคุณ หรือว่าแบบจับจ้องดูคุณ เพราะนกรู้สึกว่าตัวเขาในเวลานี้อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ แต่เขาแอบชอบ แอบถูกใจ แล้วก็แอบสนใจในตัวคุณค่ะ อ่ะ งั้นเราไปลุยกันกองต่อไปเลย กองที่สองค่ะ มาค่ะ เรามาลุยกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันเนาะ ใครคะ ใครคือคนที่แอบชอบหรือว่าแอบถูกใจแอบสนใจในตัวคุณอยู่ เจ็ดดาบ reverse เจ็ดเหรียญ reverse The Sun reverse สองถ้วย King of Cups นกว่าคนคนนี้น่าจะเคยเข้ามาชอบหรือเข้ามาถูกใจเข้ามาสนใจในตัวคุณละ แต่คนคนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไม่ประสบความสำเร็จนะ หรือว่ามันไม่ work มัน มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ หรืออาจจะมีความจริงบางอย่างที่เปิดเผยมาในความสัมพันธ์ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไม่สามารถไปอีก step ได้ คุณก็น่าจะเริ่มใหม่กับชีวิตตัวเองละ ตัวเขาก็ต้องเริ่มใหม่กับชีวิตตัวเองเหมือนกัน แต่ไพ่ขึ้นสองถ้วยอ่ะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเองก็ยังคิดถึงเขาอยู่ แล้วเขาเองก็ยังเป็นคนที่คิดถึงคุณอยู่ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นคน นิสัยยังไง Hangman Reverse หนึ่งถ้วย เอาจริงคนคนนี้เวลาเขาได้รักใครเขาค่อนข้างรักจริงนะเนี่ย เขาเป็นคนไม่ชอบการ toxic ไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบการมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวง คนคนนี้เขาเป็นคนระมัดระวังตัว ไม่ได้ใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิต เขาค่อนข้างระมัดระวัง ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาง่ายๆ เป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการเหมือนกันนะเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีปมเลยค่ะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว พื้นฐานแล้วเขาเป็นคนจิตใจดี แต่เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว สองคทา reverse น่าจะแบบไม่ชอบรอ ไม่ เออ เป็นคนที่น่าจะทำอะไรค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างรวดเร็ว พอสมควรนะคะ เขาเป็นคนที่น่าจะแบบ มีปัญหาหรือเผชิญกับปัญหาในชีวิตค่อนข้างเยอะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ เก้าเหรียญ reverse สิบเหรียญ reverse The Magician reverse นกว่าเขาสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณน่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาชอบคำพูด มีคำพูดบางอย่างที่คุณเคยพูดกับเขา หรือมีคำพูดบางอย่างที่คุณเคยสื่อสารกับเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รับคำพูดแบบนี้จากใคร หรือไม่เคยได้รับมูดบรรยากาศ หรือว่าคำพูดดีๆแบบนี้จากใคร เขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ไม่ได้ให้อิสระกับชีวิตตัวเองขนาดนั้น คุณค่อนข้างเป็นคนเคารพในในในชีวิตตัวเอง อาจจะค่อนข้างเคารพตัวเองพอสมควร และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เขาก็รู้สึกด้วยว่าคุณเป็นคนที่แบบ Wheel of Fortune อะนกว่าคุณเขาเขาน่าจะชอบความที่เขาเดาคุณไม่ค่อยถูก เดาภาวะอารมณ์ เดาจิตใจ เดาทัศนคติหลาย ๆ อย่าง คุณไม่ค่อยถูกไพ่ขึ้นสองเหรียญเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ balance กับสถานการณ์ในชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเขาจะทำอะไรไหมในอนาคต อืมหกถ้วย reverse two of wands reverse นกว่าเดี๋ยวคนคนนี้มีแนวโน้มที่เขาจะวนกลับมาในชีวิตคุณ แต่มันจะเป็นการวนกลับมาแบบ restart ใหม่หมด ทีนี้ประเด็นคือการวนกลับมาของเขาอ่ะ นกไม่แน่ใจว่าคุณยังจะอยากดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าไพ่มันขึ้น The Devil คุณจะรู้สึกว่ามัน toxic คุณจะรู้สึกแบบเป็นตัวคุณเลยที่อาจจะรู้สึกไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับมาแล้ว หรือเป็นตัวคุณที่อยากจะ move on ในความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่งแล้ว ขอดูไพ่เด็กถือไม้หน่อย อืมแต่นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่มีความสุขเวลาที่เขาไม่มีคุณในชีวิต บางคนเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้ได้เจอกับคุณ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณและเขาได้เจอกันแล้วเขาค่อย take action อาจจะไม่ได้มาในลักษณะของการ text การส่งข้อความหรืออะไรเงี้ย อาจจะมาในลักษณะของการที่เจอกันแล้วเขาก็พูดคุย เจอกันแล้วเขาก็สื่อสารกับคุณ เขาเป็นคนยังไงขอดูเพิ่มหน่อย อืมนกว่าเขาเป็นคนติดติด <laughs> บอกเลยว่าเขาเป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการเหมือนกันนะคนนี้นะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่ คือถ้าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ใดๆมัน toxic เขาดีดตัวออกห่างเลยเขาเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเป็นปัญหา อืมมีความติดสูงมาก บางคนเขาอาจจะเป็นแบบแนวแบบศิลปินนะคะ แบบชอบชอบเสียงดนตรี ชอบเล่นดนตรี หรือมีความ artist ในตัวเองหรือเปล่า ขอไพ่ใบหนึ่งสำหรับกองสีชมพู เออขอไพ่สีชมพูหน่อยค่ะ Let go of control issue นกบอกแล้วว่า มีใครบางคนที่แบบนกว่าคงเป็นคุณอะตอนที่ตอนที่เขากลับมาคุณอาจจะยังแบบหลอนกับบางอย่าง หรือรู้สึกไม่โอเคกับบางอย่าง ก็เลยทำให้การกลับมาของเขามันดูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการที่จะดึงคุณกลับไปในชีวิตอะนะคะ ทีนี้ไพ่นกขึ้นว่าบอกแล้วว่าเขาจะไม่ได้มาในรูปแบบของข้อความ อืมนกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นรูปแบบของการที่คุณน่าจะได้เจอกับเขาไพ่ขึ้น waiting เขารอ รอเวลาหรือรอโอกาสหรือรอช่วงเวลาให้คุณและเขาแบบ อาจจะรอสัญญาณบางอย่างจากคุณ หรือรอช่วงเวลาบางอย่างจากคุณที่แบบทำให้คุณและคนคนนี้ได้กลับมา แต่ไพ่ขึ้น Soldier ไพ่ขึ้นไพ่ Love นกว่าเขาจะกลับมาสู้ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแต่นกบอกแล้วว่านกไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณโอเคที่จะดึงเขากลับมาไหมตอนนั้นคุณอาจจะ move on ไปแล้วมากๆก็ได้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบมีคนอื่นแต่อาจจะรู้สึกว่าก็ happy กับชีวิตที่เป็นในตอนนี้แล้วก็ได้นะคะอ่ะเราไปลุยกันต่อสำหรับกองต่อไปกองที่สามค่ะเรามาลุยกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เรามาดูกันซิใครกันนะคะที่เขาแอบชอบแอบถูกใจแอบสนใจในตัวคุณ สิบดาบ อุ๊ยบางคนเป็น connection เก่าๆอ่ะเป็นคนเก่าในชีวิตคุณที่ความสัมพันธ์มันจบกันไม่สวยเลยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันแบบเนี่ยสิบดาบปักขนาดเนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันค่อนข้างเยอะหรือว่ามีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่เจ็บมากๆเหมือนกันก็ได้นะคะทีนี้ประเด็นคือบางคนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามัน ไพ่นกขึ้นว่าไม่สวยเลยอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบตอนเนี้ยน่าจะมีปัญหากันอยู่หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันค่อนข้างขรุขระนะคะทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง จริงๆเขาเป็นคนรักเพื่อนมากเลยนะ เป็นคนรักเพื่อน เข้าสังคมเก่งอาจจะเป็นคนที่แบบมีเพื่อนฝูงในชีวิตค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่มีความเป็นเด็กในตัวเองเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยมีแผนการหรือว่าทำอะไรแล้วไม่ค่อยมีแผนสำรอง เป็นคนที่มักจะมี choice มีทางเลือกมี option ให้กับชีวิตตัวเองเสมอ เขาเป็นคนที่มีทางเลือกให้กับตัวเองเสมอจริงๆค่ะเขาไม่ค่อยบอกเรื่องของตัวเองกับชีวิตแบบชีวิตส่วนตัวของตัวเองกับคนอื่นสักเท่าไหร่อ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่พื้นฐานฐานะการเงินค่อนข้างดีแล้วก็มั่นคงมากๆทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงแอบชอบทำไมเขาถึงชอบทำไมเขาถึงสนใจในตัวคุณ บางคนคุณไม่ได้พูดคุยหรือว่าคุณไม่ได้สื่อสารกันแล้วนึกว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ ทีนี้ประเด็นคือ เขาชอบความเด็ดขาดบางอย่างของตัวคุณหรือเขาอาจจะชอบการกระทำบางอย่างของตัวคุณที่มันเป็นการกระทำที่แบบ ค่อนข้างเด็ดขาดในระดับหนึ่งอ่ะเขามองว่าคุณเป็นโอกาสสำคัญที่เสียไป แล้วเขาก็รู้สึกว่าการไม่มีคุณในชีวิตมันทำให้เขาไม่แฮปปี้หรือทำให้เขาไม่มีความสุข ขอดูเพิ่มเติมหน่อยเขาชอบคุณที่ตรงไหนคะ จริงๆคุณเป็นคนช่างสังเกตนะเป็นคนช่างสังเกตช่างจับตาดู คุณเป็นคนที่ move on กับชีวิตได้นะหมายถึงในสายตาเขาไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่าคุณเป็นคนที่ move on กับชีวิตตัวเองได้ค่อนข้างดีอะแล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ชอบเอาชนะคือถ้าถ้ามันถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด ทีนี้มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงกับคุณไหมคะในอนาคต ไพ่ขึ้นสองเหรียญ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะวนกลับมาเพื่อ balance หรือเพื่อจะประคองคุณไว้ในชีวิต อืม ทีเนี้ยประเด็นคือ คุณอยู่ในแผนของเขา มันเป็นสามคทาค่ะ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีแผนการในการใช้ชีวิต แต่นกว่ารอบนี้เขาก็ค่อนข้างมีแผนอยู่นะ คนคนนี้เดี๋ยวเขามีเกณฑ์ที่จะวนกลับมา อาจจะวนกลับมาในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือวนกลับมาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ การกลับมาของเขาเขา tricky นกไม่รู้ว่าเขา tricky อะไร แต่เขาแบบ เขาทำอะไรบางอย่างให้ คุณต้องวนกลับเข้าไปในชีวิตเขา แบบที่คุณเองก็แบบ อะไรวะ งงๆอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆเขาทำงานหนักมากนะ ในการมีคุณในชีวิตในอนาคต เขาจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ในการวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณทำบรรยากาศให้ happy หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะดึงเขากลับเข้าไปในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันซิว่า คนคนนี้เขาเป็นคนยังไงกันเพิ่มนะคะ เขาเป็นคนมีเงินนะเนี่ย <laughs> รู้ว่าเขาเป็นคนมีเงินหรือค่อนข้างเป็นคนที่มีกระตังนะคะ ในชีวิตในระดับหนึ่ง เป็นคนที่อาจจะใช้เงินเก่งก็ได้เหมือนกัน อ่ะ บอกแล้วว่าเพื่อนฝูงเยอะนะคะ activity เยอะ activity แยะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอาจริงๆเขามีความคิดต่าง คิดแปลก คิดอะไรไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นนะ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงพอสมควร ขอดูไพ่สีชมพูกันหน่อย Passion มันมีแรงดึงดูดนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้มันจะดึง ขึ้นมากลับมาในชีวิตคุณอีกครั้ง บางคนความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของ physical attraction ค่อนข้างเยอะ เขาเรียกว่าแรงดึงดูดทางกายนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะอยากจะ skinship skinship คุณ อยากจะแตะตัว อยากจะกอด อยากจะอะไรเงี้ย มันมีแรงดึงดูดทางกายในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเยอะ อืม ไพ่ขึ้นไพ่ friend นกว่าบางคนเขาอาจจะให้เพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ หรือให้เพื่อนเข้ามาเป็นตัวกลางในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขา บอกแล้วว่าเขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณแล้วก็เขาอีก คุณเป็นคนที่มีบางอย่างที่เขาชอบดึงดูด หรือคุณอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเขาอยู่แล้วด้วยแล้วสบายใจเนี่ย เขาจะให้แบบบุคคลในชีวิตเขาเยอะแยะมากที่ทำให้แบบคุณและเขาได้วน กลับมาพูดคุย วนกลับมาสื่อสาร วนกลับมาประคองกันไว้ในชีวิต บางคนคนคนนี้อาจจะเป็น connection ที่มีเพื่อนหรือคนในชีวิตร่วมกันค่อนข้างเยอะก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ เราไปลุยกันต่อสำหรับกองต่อไปนะคะ คือกองที่สี่เรามาลุยกันแล้วนะคะสำหรับกองที่สี่เรามาดูซิว่าใครที่เขาแอบชอบหรือว่าแอบสนใจในตัวคุณอยู่กันนะคะ The Tower Reverse เจ็ดเหรียญเจ็ดดาบ Reverse สามดาบ แปดดาบ The Lover Reverse คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากในเรื่องของการงานการเงินผลประโยชน์ที่ทำให้ได้รู้จักกัน คนคนนี้คุณกับเขาอาจจะรู้จักจากความเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมเรียน หรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขา Lover Reverse คุณไม่ได้มีความรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เริ่มจากความรักกันตั้งแต่ต้นระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้ อาจจะเป็นลักษณะของความเป็นแบบเออเนี่ยไพ่ขึ้นสามเหรียญคุณคุยกันค่อนข้างจริงจัง อาจจะคุยในเรื่องของการงาน คุยในเรื่องของการเงิน คุยในเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ได้มีลักษณะของความมีโรแมนต์โรแมนติกใดๆในนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่แอบชอบคุณเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนคะ จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่เซนส์และสัญชาตญาณของเขาแม่นยำมากๆ เขาเป็นคนที่มักจะ ไม่ชอบอะไรที่ไม่แฟร์ไม่ชอบอะไรที่ไม่ยุติธรรม ไม่ชอบอะไรที่แบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเป็นคนวางแผนอนาคตในชีวิตตัวเอง ค่อนข้างที่จะแบบ plan หรือวางแผนอนาคตในชีวิตตัวเองแบบเยอะมากๆนะคะ คนคนนี้เขาทำอะไรแบบมีแผนการ มีการดำเนินงานในชีวิต เขาเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง แล้วก็มีรสนิยมในการแต่งตัว หรือรสนิยมในเรื่องของการใช้ชีวิต ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณค่ะ The Sun คุณเป็น energy แบบ positive เป็น energy บวก หรือว่าเป็นคนที่ใครคุยกับคุณก็จะรู้สึกว่า เออ รับพลังงานบวกจากคุณเนาะ คุณเป็นคนไม่ค่อย toxic ไม่ค่อยคิดไม่ดีกับใคร ไม่ค่อยแบบจุกจิกกับใคร คุณน่ะ เอาจริงๆ คุณมีหลาย ๆ อย่างที่ตรง type ตรงสเปคเขาในระดับหนึ่งเลย แล้วการอยู่กับคุณเขารู้สึกว่ามัน relax มาก มันไม่ใช่บรรยากาศที่แบบอยู่ด้วยแล้วหงุดหงิด อยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจ อยู่ด้วยแล้วไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง บทจะมีความเป็นผู้ใหญ่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ บทจะเล่นเรื่องตลก คือใช้คำว่า work hard play hard คือแบบบทจะตลก friendly ก็ตลกได้แบบ เอ้ยก็ตลกเว้ย แต่ว่าบทจะเรื่องงานจริงจัง คุณก็ซีเรียสแล้วก็เก่งมากๆในเรื่องของการงาน แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิต ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาจะทำยังไงกับคุณไหมคะ จริงๆเขาทำนะ ไพ่มันขึ้นว่าแนวโน้มในอนาคตเขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง ที่มันข้ามเส้นความเป็นแบบเพื่อนร่วมงาน ข้ามเส้นความเป็นแบบ เพื่อนฝูงนะคะ ข้ามเส้นบางอย่างไป แต่นกไม่รู้ทำไมไพ่ขึ้น The Star มัน reverse เหมือนความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่สมหวังสักเท่าไหร่ จริงๆเขาทำค่ะ เขา take action เลย เขาลุยเลยนะคะ เขาจะไม่ได้พูด ไม่ได้บอกคุณ แต่มันเป็นการกระทำของเขาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่น่าจะทำแบบนี้กับทุกคนนะ หรือว่าเขามันต้องพิเศษนะ <laughs> เขาถึงจะทำนะคะ แล้วประเด็นคือพอเขาทำอะไรแบบนั้นนะ มันก็เลยทำให้คือเขา treat คุณดี ดูแลคุณดี แล้วก็แบบปฏิบัติกับคุณดี ดูใส่ใจ ดูรู้ใจคุณ ดูจำรายละเอียดที่เกี่ยวกับคุณ มันก็เลยทำให้แบบคุณรับรู้ได้ว่า เออ เขาชอบ เขาสนใจ แต่นกว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้เลือกที่จะแบบอะไรกับเขาขนาดนั้นน่ะ chemistry ขึ้นเอาจริงคุณสองคนคุณกับเขาอาจจะมีความชอบ มีเคมีหรือมีทัศนคติที่มันแบบก็ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะ ไปใน way เดียวกันอยู่นะคะ อืม เอาจริงคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะเนี่ย เขาเป็นคนที่เห็นอย่างนี้เขามีคนชอบเขาเยอะนะคะ หรือว่ามีคนถูกใจในตัวเขาเยอะ เขามีความเป็นเด็กในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่มี energy บวกเหมือนกับคุณเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ เหมือนเขาไม่ได้เลือกใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะ ค่อนข้างที่จะ choosy เลือกในเรื่องของการดึงคนเข้ามาในชีวิต อืม ไพ่นกขึ้นว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่น่าใช่คนใหม่ๆ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าค่าตาในชีวิต แต่ทีนี้ประเด็นคือแนวโน้มในอนาคตเขาจะข้ามเส้นละ ข้ามเส้นคำว่าแบบ เพื่อน ข้ามเส้นคำว่าพี่น้อง หรือข้ามเส้นคำว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยให้มันมากกว่านี้ คุณจะเซอร์ไพรส์มากเลย เพราะเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างให้คุณรับรู้ได้ว่า อ่ะ รู้สึกดี อ่ะ ชอบ สนใจ คือเขาจะดู service คุณเป็นพิเศษ ดูแลคุณเป็นพิเศษ ใส่ใจคุณเป็นพิเศษในขณะที่แบบ เฮ้ย คนรอบข้างเขา เขาก็ไม่ได้ดูแลได้เยอะขนาดนี้นะ มันก็เลยทำให้แบบ เหมือนคุณรู้สึกว่า เออ เออ เขาแบบ เขา treat คุณดีจริงๆ หรือทำให้คุณรู้สึกพิเศษจริงๆ นะคะ อ่ะ ไปลุยกันต่อนะคะ สำหรับกองต่อไปก็คือกองสุดท้ายละ กองที่ห้าค่ะ มาลุยกันสำหรับกองที่ห้านะคะ อ่ะ คนที่แอบชอบ แอบถูกใจแอบสนใจคุณอยู่ เขาคือใคร หกดาบ reverse คุณรู้ไหมว่ามีบางคนที่เขายัง move on จากคุณไม่ได้อะ ให้ขึ้น The Devil มีใครบางคนที่คุณยังเป็นพันธนาการ ยังเป็นความยึดติด มีใครบางคนที่เขายัง move on จากคุณไม่ได้ คนคนนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบเขาเคยเข้ามาชอบ เข้ามาถูกใจ เข้ามาสนใจในตัวคุณแล้ว ซึ่งคุณอาจจะแบบ ไม่ได้โฟกัสที่เขา หรืออาจจะไม่ได้สนใจที่เขาขนาดนั้น แล้วคุณก็อาจจะคิดว่าตอนนี้เขาไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารกันแล้ว เขาน่าจะแบบ กลับไปโฟกัสกับชีวิตตัวเองแล้วเนาะ หรือกลับไปทำอะไรหลายๆอย่างกับชีวิตตัวเองแล้วเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนนิสัยยังไง จริงๆเขาเป็นสายสตรองมากเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างบึกบึน <laughs> อดทนกับชีวิต เขาเป็นคนที่ คิดต่าง คิดแปลก คิดอะไรไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นสักเท่าไหร่ เขาเป็นคนดีนะ พื้นฐานแล้วเป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะมากๆเลย คนคนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นว่าแบบไพ่ขึ้นสองเหรียญ ตัวคนคนนี้เขาเป็นคนที่พยายามประคองสถานการณ์ชีวิตของเขาให้ดีที่สุด ดีมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วชีวิตเขาแบบเจอปัญหารายล้อมเยอะมาก ทีนี้เรามาดูกันซิว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณเป็นคนที่รักอิสระคนหนึ่ง แล้วเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขได้กับชีวิตตัวเองโดยที่แบบ คุณแทบไม่ต้องไปยึดติดกับใคร เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลความมั่นคง ดูแลในเรื่องของเงินฐานะ หรืออะไรต่างๆในชีวิตตัวเองได้ดี คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนเหมือนชีวิตของคุณสามารถรันได้ด้วยตัวของคุณเองอ่ะ คุณไม่ได้ depend on ใคร ไม่ได้ไปยึดติดกับใคร มันก็เลยทำให้เขาชอบแล้วก็ถูกใจในความเป็นตัวคุณตรงนี้มากๆ แล้วคุณก็ไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้น อันนี้มันยิ่งทำให้เขาชอบ แล้วก็ถูกใจแล้วก็สนใจในตัวคุณ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาจะทำยังไงกับคุณไหมคะในอนาคต สิบดาบ Justice เดี๋ยวคนคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณอีก แต่ทีเนี้ยตอนที่เขาวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันเหมือนกับ อาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของคนรักแล้ว เขาอาจจะวนเวียนกลับมาในลักษณะของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพ เพราะมันเหมือนบางทีเขาไปตกผลึกกับตัวเองได้บางอย่าง หรือเขาไปนึกกับตัวเองได้บางอย่างว่า ถ้าเขามีคุณในชีวิตแบบนี้ คือเขาคนคนนี้ยังเป็นคนที่ยังชอบคุณอยู่ ยังถูกใจในตัวคุณอยู่ แล้วก็ยังรักคุณอยู่ แต่เขาเหมือนคุยกับตัวเองว่าจุดไหนที่เขามีคุณในชีวิตได้มากกว่า หรือจุดไหนที่เขามีคุณในชีวิต แล้วเขาจะไม่มีวันที่จะสูญเสียคุณไป เขาอาจจะวนกลับมาในลักษณะของกัลยาณมิตร เป็นมิตรภาพ เป็นเพื่อนในชีวิตคุณ คุณจะเห็นว่าเขามีกำแพงบางอย่าง หรือมีการรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์กับคุณ พฤติกรรมเขา คำพูดของเขา หรือการแสดงออกของเขามันจะดูเปลี่ยนไป มันจะดูเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะรับรู้ได้ว่าเขา move on หรือว่าเริ่มที่จะแบบ move กับชีวิตตัวเองได้แล้วในส่วนหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน คนคนนี้ อืม บางคนคนคนนี้เป็นคนที่แบบเขาเคยเข้ามาชอบ เข้ามาถูกใจ เข้ามาสนใจในตัวคุณจริงๆ และกลายเป็นว่าเหมือนช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ไม่ได้ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้กับเขา และอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ แต่ทีเนี้ยไพ่นกอะออกมาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่ อืม network หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เครือข่ายหรือว่าสังคมหรือคนในชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เขาเป็นคนรู้เรื่องคนอื่นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่เขาเป็นคนลึกๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวอะหรือมีความแบบโดดเดี่ยวในตัวเอง เวลามีปัญหามักจะปรึกษาใครไม่ได้ หรือมักจะแบบหันไปหาใครก็ไม่ค่อยเจอนะคะ อืม ไพ่ขึ้น letter เขามีแนวโน้มที่จะส่งข้อความหรือมีแนวโน้มที่จะติดต่อมาหาคุณ มีแนวโน้มที่จะสื่อสารมาหาคุณ บางคนคุณอาจจะต้องดีลกับเขาหรือต้องสื่อสารกับเขาด้วยเรื่องเงินและผลประโยชน์หรือเรื่องสำคัญบางอย่าง แต่นกว่าแนวโน้มในอนาคตคนคนนี้ก็จะยังรักคุณแหละ แต่เขาจะเปลี่ยนสถานะในการรักคุณในลักษณะของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพ เป็นกัลยาณมิตรไปแทน เพราะว่ามันเหมือนกับบางคนเขาได้ใช้เวลากับความเสียใจหรือความเศร้าในระดับหนึ่งจนเขาตกผลึกได้แล้วว่าแบบ คงจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอีกขั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเคค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Pick a card ของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เป็นยังไงกันบ้างคะกับหัวข้อคนที่แอบชอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเอ่อทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันศุกร์วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็มาทำ time stamp ให้ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย